สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้น้องฟางก็ใส่เสื้อองค์ปู่มาโชว์นะคะวันนี้ ไหนดูนะ ปัดผมออกทางโน้นลูก ปัดผม นี่ นี่นะคะ นี่เป็นเสื้อสีขาวนะ เอฟ ซี สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> พอดี เอฟ ซี ซื้อให้เนาะนะให้ เอส เอ นะ น้องฟางก็ใส่ได้นะคะ
ลอง
อ่า ใส่ได้สวยมาก สวยมาก สวยมากนะ ถ้าน้องฟางใส่ใส่ใส่อะไรลูก
จะเอ็ม
ไซส์ เอ็ม นะ อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ของแม่นะคะ ก็เลยลองให้ใส่ดูว่า อ่ะมาทำอะไรคะเนี่ย มาทำอะไรคะ
ต้นน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้นะคะ อืม เลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวแม่จะเปิดน้ำให้ก่อน อ้าว
มันติด
อ้าวป้า เดี๋ยวดึงให้ป้าป้า ไป อ่ะ ดึงสายยางไปเลยค่ะ ดึงไปเลย ไปถึงให้นู้นเลย ไป ไปแล้วนะ
มันดึงไม่ได้
อ้าว อ้าว ดึง เอา เอา น้องฟางต้องมาทางนี้ก่อน เอานั้นมา ปล่อยมา ปล่อยมา ปล่อยมาก่อน ปล่อยมาก่อนลูก อืม อ้าว ไป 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 อืม วันนี้
เอา
อ่ะ เดี๋ยวดึงให้ ไป ไป ไปเร็ว ดึงไปนู่น ดึงไป ดึงไป ไป น้องฟางก็เลิกเรียนแล้วนะคะ มาช่วยรดน้ำต้นไม้แม่ อ่ะ ใส่เสื้อองค์ปู่ด้วยนะวันนี้ โอ้ ใส่เสื้อองค์ปู่ด้วย สวยมากเลยนะ อันนี้เป็นตัว อันนี้เป็นสีขาวนะคะทุกคน นี่เป็นสีขาวนะ เสื้อสีขาว เสื้อองค์ปู่สีขาวนะ ที่น้องฟางใส่นะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ <laughs> คืออยากลองใส่ดูก่อน <laughs> เออ <laughs> เนาะ เออ เออ นะ น้องฟางใส่เสื้อสีขาวนะ เอฟ ซี ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะเนี่ย นะ พอดีให้เขาใส่ดูก่อน
คือแสงของสีเหลือง
อืม โอ้โหเหมือนบรรยากาศฝนจะตกเลยนะฮะ <laughs> ไปสิเลยสองสาวนี่ อ๋อ เหมือนเดิม
เดี๋ยวแบบนี้เจ้าหาเลยบ้า
ฮะ
ร้านเงียบนะ
บอก นู่นยังไม่ได้ไปลุยตรงนู้นเลย <laughs> แม่รอเสือก่อนเสืออย่างนี้ เลิกเรียนมาก็มาช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะนี่ค่ะเป็นส่วนที่ประจำนะคะของน้องฟางเนาะน่าจะรดตรงส่วนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนาเดียก็มาเพราะว่าเรียนคนละโรงเรียนกัน อืม อ่าน้องฟางรดแบบเขียวเลยนะคะต้นไม้นะใบไม้อะไรก็เริ่มเขียวแล้ว อ่าเริ่มชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเนาะเพราะว่าตอนเช้าแม่ก็มารดให้ด้วยนะคะตอนเย็นก็อัดอีกทีหนึ่งเพราะช่วงนี้นะลุงบอกให้รดน้ำต้นไม้เยอะๆนะคะต้นไม้จะได้เขียวสวยงาม ส่วนเฟิร์นนะเฟิร์นพับผ้าก่อนเดี๋ยวออกมาเพราะว่าสายน้ำรดถ้ามารดพร้อมกันอะน้ำมันจะไหลไม่แรง นะมันจะดูดน้ำกันนะฮะจ้ะเพราะว่ามันเป็นท่อน้ำมันเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นต้องรอให้น้องฟางรดเสร็จก่อนแล้วพี่เฟิร์นถึงจะออกมารดนะน้ำมันถึงจะแรงนะคะอันนี้ก็ต้องมาคนละเวลากันตอนแรกมาพร้อมกัน แล้วก็น้ำก็ <laughs> ไหลออกนิดเดียวนะนิดเดียวเอง ค่ะต้นไม้เขียวขจีสวยงามนะคะ อืม เขียวขจีสวยงามมากๆเลยจ้า ยตุยทองได้สัน อ่าเดี๋ยวแอนก็จะไปทำงานอยู่จุด ตรงป้าแตนเนาะนะเดี๋ยวไปดูไปดูป้าแตนนะจ้ะ นะ เอฟ ซี ก็ ขอบคุณมากนะคะให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวน้องฟางก็จะรดให้เสร็จเนาะ จ้ะ
โดนหลอกล่ออยู่ หญ้าเราปืนสั้นไม่มีหรอป่ะเสือหญ้านี่พื้นใหญ่เหรอ
นี่
เอาแบบสั้น
ยืนถ่ายรูปมาเนาะ เออ
ไม่พอไม่เนี่ยแต่ว่ามันไม่กว้างมันก็กว้าง เพราะว่าพื้นใหญ่ก็ใหญ่เกิน
ใช่
พื้นใหญ่ก็ดูมันใหญ่เกินมันใหญ่ไปเพชร
เออ
คืบหน้านะฮะในการ จุดเช็คอินนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปที่ด้าน ถนนนะครับตรงป้ายองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะฮะ การตกแต่งนะฮะก็จะปูหญ้าเทียมนะฮะ
เอาพื้นใหญ่ไปไว้ลงตรงนู้นเรา
โอ้เล็กไป
หืม
เอาพื้นนี้ดีกว่าพื้นนี้สวยนี่
มันเล็กไป
เอาพื้นใหญ่เหรอ
เออผืนใหญ่ดีกว่า
พื้นนี้สวยเสือ
แล้วมาที่พื้นใหญ่มาปะ
เสือตั้งออกก่อน
เออบางทีเขาเขามาการเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ย
มันมันจะยาวเกินไหมอ่ะถ้ามันยาวเกินเราไว้ตรงเต็นท์นะตรงเต็นท์เราต้องปูหญ้าเหมือนกันนะ
ลองดูลองดูเอออันนี้น่าจะพอดี
ไม่อันนี้อันนี้มันเป็นแบบสวยนี่
เอามาดูมาดู
อันนี้มันมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปต่อ
ตัวมันจะยาวเกินหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูลองดู
ถ้ามันยาวเกินก็ให้ปูเต็นท์ใหญ่ ตัวมันจะยาวเกิน ดูน้ำหนักแล้ว
ยาวเท่าไหร่เนาะตรงนี้เนาะ
ฟังมาฟัง
ก็เต็นท์ใหญ่เราก็ต้องใช้เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ของนี้
เต็นท์ใหญ่เราก็ต้องปูเต็มไง เกินแน่นอนดูม้วนแล้วก็รู้ เอาไปให้สุดสุดเลยพี่
เดี๋ยว
เกินไหม
เดี๋ยวจะดึง
น่าจะพอดีนะ
พอดี พอดีเหรอ
พอด
เออ
อ่ะพอีดี
โอ้สวยเลยเออ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนลุกคนลุก
แค่แค่ให้คิด
เอ
ที่กระถางที่
้ยเหลือ
เออ
กระถาง
เชื่อ
คิดเลยคิดเลย
เอ้ย โอ้สวย
แล้วก็เอาปูนเล็กมาปูหน่อยนึงเนาะ
เออ
เอาปูนเล็กมาปูพี่แอนเอามาปูตรง
โอ้ยสวยเลยนี่ป้า
ตรงนั้นเลย ปูไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างเอาปูหนาทับข้างล่างเอา รถปูยาวอย่างนี้นะ
แล้วเราวางกระถางทับไหมล่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ่อกระถางมัน ต้องยกกระถางขึ้นก่อนก็ได้ เอากระถางทับก็ได้
อืม
เพราะตอนนั้นมันติดกระถางต้องเอากระถางมันยกกระถางขึ้นมาก่อน
อ่ะพอพอไม่ต้องกันไม่ต้องกันโอเค
โอเค ตรงนี้มันจะขยับขึ้นไปอีกอ่ะข้างล่างไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่
อืมสวยพอดีเลยนี่
เพราะเขาตั้งเขาตั้งอันนี้ไม่ตรงหรือเปล่าตั้งเสา ตั้งองค์ปู่ไม่ตรง แล้วตอนนี้เราก็เอาหินมาวางวางลงเลยก็ได้ แล้วก็เอานี่มาก่อน ไหวไหมล่ะ ไม่ต้องเอียงไหมอ่ะ
ใช่เพราะว่า
เกียร์กาป้ายแหละ
เพราะว่าป้ายมันจะไม่ตรงหรือเปล่า
ป้ายไม่ตรง เราทำไงอ่ะ เอาเอา
อ๋อกระถางมันไม่ตรง
ใช่เหรอ
เว้นแต่ว่าเราต้องจัดกระถางให้มันมันห่างออกออกจากเสาหน่อยหนึ่ง
แต่ตอนยกยกทับยากเลยยังไงน่ะ แล้วขยับมา
เสือ
อันนี้ขยับมา
อ๋อ
อืมอย่างเงี้ยได้อยู่
อืมอย่างนี้ได้ได้
โอเค
แล้วก็อันเนี้ยให้มาชิดเลย
ใช่
อันเนี้ยต้องมาชิดตรงนี้เลย
ต้องมาชิด เพราะว่าจริงๆป้ายไม่ตรงไม่ใช่ว่าจะยากแล้วไม่ตรงหรอก
อืม
เออเป็นไง
ไอไอเวลาเราเติมนะเราต้องรดน้ำทีละชั้น
รดน้ำ
เออ
ต้องเตรียมน้ำมาด้วย
นั่นไงสายน้ำน่ะ
มันมันกำลังรั่วๆแล้วก็เติมเลย
รดปึ๊บ
อันนี้เดี๋ยวจะมีสีส้มมาเติมนะเนี่ยต้องใส่แค่นี้เดี๋ยวจะมีสีส้มมาแซม ดูฝีมือเด็กศิลป์ เราคือเด็กศิลป์ เก็บก่อน เปิดแล้ว
อันนี้ทำไม่ได้แอน ไปเจ็บข้อมือ อันนี้เธอสองคนไม่งั้นเจ็บข้อมือ ช้าๆนะช้าช้า ช้าช้า อืมได้อยู่ ไอ้กระแป๋งมีกี่อันกระแป๋งอ่ะ
เออแต่รัวหมดก็
อ้าว
เมียนมวยนั่น ช่วยคนนี้มาลืน โนบิดไอ้ซาลาน่ะเมียนบอก อ๋อมันจะเป็นสาย โอ้โหมันมีลูกเปียก ป้าพอไหมทรายในโอ่งอ่ะดูก่อน
โอเคโอเคนี่พอแล้ว
อ่าทางนู้นเสือไปนี้โอ่งโอ่งสองโอ่งสอง
เพียงคอเพียงคอ ว่ามันจะได้จะได้ตักให้สูงหน่อย ถ้ามันไม่ถ้าถ้ามันไม่เต็มโอ่งมันก็ปักได้ไม่สูงเท่ากับมันต้องสูงข้างๆมันต้องสูงกว่า
ดีนะเรามีช่องลอด
กระถางเขาก็ซื้อมาเพิ่มอีกนะเนี่ยแต่ว่า
ต้องเพิ่ม
เดี๋ยวคุณ ไม่เพิ่มตรงตรงฝั่งเต็นท์ตรงนี้เราใช้อิฐอย่างนี้พอแล้ว
เหรอ
ส่วนข้างๆเนี่ยเราค่อยเอาสีอื่นมา ข้างๆเราต้องทำอีกอยู่ ทุกคน ดูด้านข้าง
มาจะอีกนิดนึงก็เต็มแล้วเสือ พอแล้ว มาเทใน
ใหม่นะคะตรงโอ่งเพราะว่าใส่ ตรงโอ่งเราใส่ดินเพิ่ม ตรงโอ่งเราใส่ดินเพิ่มเข้าไป
ต้องใส่ในล็อกเนาะ ใส่ในล็อกนี้เนาะ
เราจะมี
นี่ใส่ในล็อกนี้
เอ่อเราจะมีสีส้มมาแซมเจอคืออิฐนะ เรียกเรียกยาง เอาตอนนี้เพิ่มไม่เป็นไรเพราะว่าทรายเปียกอยู่ ทรายเปียกอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรถ้าทรายเปียก
อ่าแล้วเราก็ลดทีหลังได้อยู่
ทรายเปียกใส่ได้เลย
ทรายเปียกใส่ได้เลย เราก็จะจัดแบบเหมือนจัดดอกไม้ทุกคน มันก็จะมีตัวสูงตัวต่ำนะ เราจะต้องจัดตัวสูงก่อน นี่เราดูมาจัดใหม่เพราะว่าเมื่อวานนี้ใส่ทรายไม่เต็มโอ่งมันก็จะ มันก็จะดูแบบเราดูแล้วมันยังไม่โอ มาเด้อพี่น้อง ทรายตกค่ะ ขึ้นก่อนนะคะทุกคนเราเหมือนเราจัดดอกไม้ในใจกัน ดูที่ว่าจะจัดได้หรือเปล่า วันนี้วันนี้เมื่อวานเมื่อวันนี้ก็ยังไม่ทันตอนเช้าก็แดดร้อนด้วยแล้วก็สั่งทรายมาเพิ่ม ทรายมาเพิ่มตรงนี้เราจะมีสีส้มแซมเข้าด้วยนะทุกคน เดี๋ยว ข้างหน้านี้จะผสมสี ตัวอื่นเข้าไป คือ มีตัวที่แอนอยู่ด้วย แล้วก็ตัวที่ไม่แอนด้วย ส่วนสีส้มเนี่ย เดี๋ยวมันจะตามมา คนปักดอกไม้สวยมาก ลีลาในการ แต่ง ของเราตอนนี้ทรายมันเปียกอยู่เราก็สามารถที่จะ ทำได้
ตรงช่องตรงนี้มันกว้างน่าจะต้องใช้สี่หรือเปล่าเนาะ
นะ ฮะ
เนี่ยช่องนี้มันกว้างกว่าช่องโน้น
ช่องไหนช่องนี้กว้างกว่าเหรอ
อืม
ถ้ามันกว้างกว่าก็ใส่อีกได้เลย
มันถึงอีกเดือนประสานนะน่าจะเป็นสี่ลม
อ่า ต้องให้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 กล่องมันติดกัน
อืมใช่
แสดงว่าเพิ่มอีกต้องเพิ่มอีก
น่าจะต้องได้ใช้สี่
ต้องเพิ่มอีก แดดมันร่มลมตกแล้วเราก็ออกมาข้างนอกนะคะ หลับตอนนี้
ลองดูสี่ลมก่อน น่าจะต้องใช้สี่ลม
นี่ถ้าเราใส่
อืม
ถ้าเราใส่ดินเต็มมันก็จะ มันก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้ก็ต้องสูงขึ้นมาหน่อย
จ้าเอ๋อ่ะ
วงจริงๆ แอนคอตัวน้อง คอตัว
โอ้ตาตายแล้วเนาะ ตาย เสื้อเราก็สีม่วง ต้นไม้เราก็จะเป็น เราจะมีสีส้มมาแซม โคน เราแซมตรงไหนบ้างเราก็ดู
คนละลูกวะเอา ยิบ ยัวอ่ะนกจอกสั้น เราต้องไปขนอิฐ อีกกี่ก้อนเสือนับ โอ้เยอะอยู่นะ
ได้ดู แต่หลายช่อง
สำหรับที่นี้สวัสดีค่ะ อืม
คือทุกคนเรา
แล้วก็หลังจากที่เราขายเสื้อเสร็จแล้วนะคะ
แต่เราก็จะเป็น ติดก็สองมวนมวนกันนะกำลังมด
นะเสื้อองค์ปู่มาใหม่เนาะเราก็มาตกแต่งด้านหน้านะ เอฟ ซี ต่อไปก็จะไปขนอิฐนะคะ
กำลังมด
อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดี